สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มอีกแล้วนะคะ ที่นี่ช่อง YouTube เซลล์แหม่ม by เสรีไทยกรุ๊ปสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็มีรถมานำเสนออีกแล้วค่ะเพิ่งเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็น Smart Cab นะคะ รุ่น Isuzu D-Max เครื่อง 1.9S ปี 2021 กับราคาเพียง 509,000 บาทเท่านั้น คันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์หลักหมื่นไมล์เพียง 30,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าที่เป็นสายซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะคันนี้เราแต่งให้จัดหนักจัดเต็มครบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายนอกและภายในกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2021 นะคะ คันนี้ได้โฉมหน้าใหม่เป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ภายในเป็นช่องระบายความร้อนนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu นี่ใหม่ๆเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ดวงไฟนะคะ ก็ดวงใหญ่กลมโตออกแบบมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ สีตัวรถก็จะเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สียังใหม่กริบนะคะ เดี๋ยวถัดมาดูล้อกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เราแต่งล้อแม็กมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ คือแม็กยังใหม่สวยงามมากๆนะคะ คันนี้เป็นยาง ปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เป็นยางขอบ 18 ดอกยางนี่แน่นๆหนาๆ สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ถัดขึ้นมาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ จะอยู่ด้านข้างของรถ Space Cab ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ กระจกก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านข้างก็ไม่มีรอยตำหนิขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ด้ามจับประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะคันนี้ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปชมเม็ดอาร์คด้านฝั่งที่นั่งของคนขับนะคะ วันนี้ก็จะแกะให้ดูทั้งสองบานเลยค่ะ ลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะว่าเม็ดอาร์คของเรานี่กลมสวยทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสภาพเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และที่สำคัญไมล์แท้ 100% ค่ะ บอกเลยว่าของเราเน้นคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ตามมาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายของเราดวงใหญ่กลมโตมากๆนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนค่ะ เหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ เราก็แต่งมาให้สำหรับสายซิ่งที่อยากได้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะ นี่ที่เปิดฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวถัดลงมาดูด้านล่างนิดนึงนะคะสำหรับช่วงล่างคันนี้ นี่บอกเลยว่ายางอะไหล่นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ ยังใหม่กริบเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ แม็กไลเนอร์ของเราก็เดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ ดูได้เลยค่ะว่ายังใหม่ไม่มีรอยชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญคันนี้เรามีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดให้ตรงที่ด้านหน้าตรงนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมภายในรถกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่เลยค่ะ มาเริ่มกันที่กระจกเลยนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้ง2บานนะคะ ใช้งานได้จริงนี่ ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ อันนี้ก็ต้องแกะอีกเหมือนกันค่ะ นี่ กลมสวยทุกจุดนะคะ อันนี้เราไม่ได้ขี้โม้นะคะ เราให้ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่าเม็ดอาร์คของเรายังกลมสวยสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แบบ3ก้านเลขไมล์นี้เลยค่ะ 31,854 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าไมล์น้อยมาก คอนโทรลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่าย เครื่องเสียงฟังก์ชันต่างๆ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX หรือว่าจะเป็น USB ก็ได้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบแอร์ โอ้โห ตอนนี้คือแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ เป็นระบบหมุนมือธรรมดานะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed ใช้งานได้ง่ายนะคะ ที่วางแก้วนะคะ หรือว่าที่เก็บของตรงกลางนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เช่นกันนะคะ นี่ที่ใส่คู่มือหน้ารถนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่ ไฟฉุกเฉินของเราก็ยังอยู่ครบทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีข้างใดข้างหนึ่งขาดนะคะ ถ้าขาดไปหนึ่งดวงนี่อันตรายแน่นอนค่ะ แล้วแวบมาดูนิดนึงนะคะ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยหัวน็อตนะคะ บอกเลยว่ายังใหม่กริบไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ คันนี้เป็น smart cab สามารถเปิด cab ได้ถึง 90 องศากันเลยทีเดียวจ้า นี่เบาะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนุ่มนั่งสบายมากๆสำหรับคันนี้เพดาน นี่ยังใหม่กริบไม่มีรอยเลอะเปื้อนรอยเจิมต่างๆ ก็ไม่มีนะคะ หัวน็อต ยังใหม่กริบขาวเปียบเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เบาะด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีเทาเย็บด้วยตะเข็บสีขาวเพิ่มลวดลายความสวยงาม แต่เบาะนี่คือนุ่มมากจริงๆค่ะ นั่งได้ยาวๆขับได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ และสุดท้ายนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องนี่คือแน่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะ แผ่นเพจนี่เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ หัวน็อตต่างๆ นี่คือยังใหม่กริบนะคะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ ฝากระโปรงนี่เม็ดอาร์คยังกลมสวยทุกจุดนะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100%ค่ะของเรา เดี๋ยวน้องแหม่มให้ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะคะ ว่าจะแน่นขนาดไหน เสียงนิ่งมากนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ Isuzu D-Max 1.9S ไมล์ 30,000 เท่านั้นกับราคาเพียง 509,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะ กับ Isuzu D-Max Smart Cab เครื่อง 1.9S ปี 2021 กับราคาเพียง 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์เพียง 30,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปถือว่าเหมือนได้ป้ายแดงไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่อยากได้ก็โทรหาน้องแหม่มได้เลยค่ะที่เบอร์ 093-753-9472 นะคะ หรือว่าลูกค้าคนใดที่อยากจะเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองสุราษฎร์ธานี ชื่อว่าบริษัทเสรีไทยกรุ๊ปนั่นเองนะคะ หรือใครที่เห็นและอยากจะจองผ่านช่องทางออนไลน์ก็จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้นะคะ รับโปรช่วยค่างวดไปเลยค่ะ มากกว่า 5,000 บาทนะคะ และรีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ